คืนก่อนแข่งนะคะ บอกตรงว่านอนไม่หลับลุกมาเวทกิโลที่1ถึงกิโลที่60อะค่ะ วิ่งตามฝรั่ง
คืน29เป็นงานวันเกิดผมพอดีครับขึ้นเครื่องวันที่30สรุปวันนั้นก็คือไม่นอนทั้งวันเลยผมเจ็บที่ตรงหน้าแข้งวิ่งแล้วเหมือนขาจะหักตลอดเหมือนเราแบกเหมือนว่าประเทศไทย
ครับ
ตั้งแต่สตาร์ทออกไปปุ๊บเราเริ่มมีอาการ
100 โลแรกนี่วิ่งดีมากดีมากถึงมากที่สุดไม่น่าถึง qualify แน่นอนจะเอามันไปเสี่ยงไหมกับสภาพร่างกายที่จะเกิดขึ้นเหมือนเป็นผู้ประสบภัยอะค่ะ
ครับผม แผนการวิ่งครับนี่24ชั่วโมงผ่านมาจากประเทศไทยแต่ว่าอันนี้ต่างถิ่นต่างที่ต่าง สภาพอากาศครับเอาอ่ะแอดท็อปครับผมเตรียมแผนการวิ่งไว้ยังไงในใจก่อนครับ
ที่ plan ไว้นะครับผมก็ เราตั้งใจไว้ว่า100กิโลเมตรแรกเนี่ยเราจะวิ่งใน ภายในกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับเช่น
อืม
ผมตั้งไว้100กิโลเมตรแรกก็คือวิ่ง10ชั่วโมง
ครับ
100กิโลที่2 11ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรามี
ครับผม
target อยู่แล้วว่าเราอยากได้220ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็มีแผนประมาณแบบนี้เลยฮะ
10ชั่วโมงแรก100โลเนี่ยเราได้เผื่อยืดหยุ่นอะไรไว้ไหมคือมันเท่ากับ
รวมใช่ฮะรวมทุกอย่าง
มันเท่า
ในนั้นไว้อยู่แล้วครับว่า100 กิโลรวมกับพักรวมกับอะไรแล้ว10 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม ในใจมีแผนแบบอุบิเหตุไหม
จริงๆมีแต่
แบบกำเริบอะอะไรเงี้ย
ใช่คือเรารู้เราประเมินร่างกายของตัวเองอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายเราไม่พร้อม
อืม ครับ
ตั้งแต่สตาร์ทออกไปปุ๊บ
อืม
รอบแรกเรารู้แล้วเราเริ่มมีอาการแต่มันไปได้ใช่มันมีอาการตั้งแต่รอบแรกอยู่แล้วครับวิ่งไปปุ๊บมันรู้อยู่แล้วว่าข้อเท้า
โอ้ ครับครับ อืม ครับ
เรามีอาการครับ
ครับครับ
แต่ เหมือนไปได้เรื่อยๆเราก็จะพยายามประคองในแผนของเราให้ได้มากที่สุดให้ใกล้เคียงกับตัวเอง
ครับผม อืม
ที่ทำให้ได้มากที่สุดประมาณนี้ครับ
อืมอืม
แล้วก็ค่อยๆปรับเช่น
อืม
สมมุติว่าผมแผนว่า จริงๆ100กิโลเมตรจะเปลี่ยนรองเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือๆๆๆ
จากที่เราตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนทุก100 เราก็เปลี่ยน50ปุ๊บเปลี่ยน
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าเรามีอาการเจ็บแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เป็นรองเท้า
ครับ ครับผม
support มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
พอมีอาการเราก็จะเปลี่ยนเพิ่มก็คือ
ครับผม
แผนเราก็เปลี่ยน
ปรับก็ปรับมันไปเรื่อยๆตามหน้างานเนาะ
ใช่ ตามใช่ ใช่ตามหน้างานเลยฮะ
อืมๆขอฟังทางจอยมั่งครับเตรียมแผนอะไรในใจยังไงไปมั่งครับ
อ๋อตอนแรกก็กะไว้ที่180กิโลอะค่ะ
อืม
เพื่อจะได้ขั้น qualify ของเขาของ IAU อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 100โลแรกนี่วิ่งดีมาก
ครับผมครับผม 9 ครับครับ
ดีมากถึงมากที่สุด
ครับครับ
แล้วทีนี้ก็แบบก็คือได้สถิติใหม่ของ 100K ที่ตัวเอง
โอ้ New PB 100K ตัวเองแล้ว
ได้ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอมาอยู่ตอนเที่ยงคืน
ครับ
มันหนาว
ครับ
มากมากแล้วทีนี้เราก็เลยแบบ ฝนตกลมแรงแล้วเราก็ลองวิ่งรอบที่สองดูประเมินร่างกายแล้วไม่น่าถึง
ครับ
qualify แน่นอน
อื ม
ถ้าเอาระยะ New PB ของตัวเองอะไรเงี้ยของ24ชั่วโมงเราจะเอาไปเสี่ยงไหม
อืม
กับสภาพร่างกายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
อืม อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะจบที่102โล
ครับผมอืม
ค่ะ save ร่างกายตัวเองถึงแม้บอกว่าใจอ่ะมันอยากจะไปจริงๆแต่ว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว
ครับครับ อืมอืม
มันหนาวมากจริงๆอะค่ะกลับมานี่คือแบบเหมือนเป็นผู้ประสบภัยอะค่ะ
ครับผม ครับผม <chuckles>
ค่ะ แล้วทุกคนก็หลับมาช่วยกันแบบว่าแล้วเราก็ไม่มีที่จะนอนเขาก็เอาลังมาปูให้เรานอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เนี่ย ครับ
แล้วก็แบบว่ามีคนให้ยืมทรงยืมเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมโอ้
คือมันหนาวมากจริงๆหนาวเข้ากระดูกเป็นยังไงคือรู้เลย
นี่ เคยเจอไหมเคยเจอหนาวขนาดนี้ไหมตั้ง
ไม่เคยค่ะไม่เคยเจอหนาวขนาดนี้ค่ะเพราะหนาวแล้วก็ฝนตกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้ ครับผมครับผม
ค่ะก็เลยแบบว่า <tsk> จริงๆอยากไปต่อมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับครับ อืม
คือถ้าเกิดเราไปต่ออย่างเงี้ยแล้วร่างเราต่อไปจะเป็นยังไงหลังจากวิ่งเสร็จ
ครับครับ ครับ
อันเนี้ย
ของ ครับ
สำคัญมากๆเลย
ครับ คือของจอยนี่ plan เป็น plan ยาวเนาะว่าจะเอาระยะเท่าไหร่ภายในเวลาเท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้ plan แบบว่าฉันจะต้อง keep pace นี้ไปกี่โลอะไรเงี้ยไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะค่ะตอนแรกก็คีเพจเหมือนกันนะคะแต่หลังๆเริ่มตกละรู้ละอ่ะมันเริ่มไม่ไหวละ
ครับครับ อืม ครับครับ อืม อืมอืม
เออมันคือมันหนาวเกินไปละ
ครับผม
เออแล้วเราก็ไม่มีไขมันที่จะแบบ <laughs> ที่จะมา support เราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ครับผม ครับครับอ่ะ ครับผม ครับผมอ่ะขอฟังแผนของต่ายมั้งครับมีแผนในใจอะไรยังไงมั้ง
ของต่าย ก็คือ100กิโลแรกเนาะก็กะว่าประมาณสัก11ถึง12ชั่วโมงอะค่ะ
อืมอืม
ก็เป็นไปตามเป้าแต่ต้องยอมรับก่อนเลยว่ากิโลที่1ถึงกิโลที่60อะค่ะก็ วิ่งตามฝรั่งเขา
อ่าอ่าครับ
ค่ะ วิ่งตามฝรั่งล
ครับครับนี่เป็นไงบ้าง
องดูค่ะ ลองดูแต่ว่า กิโลแรกๆก็คือใส่เสื้อลมก่อน
ครับ
คราวนี้ มันไม่ใช่เราแล้วก็คือมันอึดอัดมันหายใจสั้นก็เลยถอดแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามเลย
อืม ครับ
คราวนี้กิโลที่หลังจาก ตามฝรั่งแล้วก็คือรู้สึกว่าไม่ใช่เราแล้ว
ครับผมครับผม
ก็คือมาทำมาวิ่งเหมือนที่เราซ้อมค่ะพอถอดเสื้อออกอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหนิ่งเลยค่ะวิ่งได้สบายเลยยาวเลย
อืม ครับ ตามที่บอกว่า60แรกตามฝรั่งเนี่ยเกาะคนเดียวหรือว่าลองเกาะหลายๆชาติหลายๆคน
ค่ะ ลองเกาะหลายๆลองเกาะหลายๆชาติเลยค่ะ
อ๋อทั้งชายทั้งหญิงลองดูอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะ
อืมอืมอืมมันอยากได้ประสบการณ์ด้วยเนาะอะไรด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากถอดก็วิ่งได้อิสระขึ้นอะไรขึ้น
วิ่งได้หายใจรู้สึกว่าหายใจเป็นเราแล้วก็คือหายใจยาวไปถึงท้องเลยแล้วก็รู้สึกว่าคุมหัวใจได้ดีแล้วก็วิ่งนิ่งด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับผมครับผม
วิ่งนิ่งด้วย
โอเคครับอ่ะขอฟังแผนของจิหน่อยครับ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วแผนการวิ่งของผมก็ คือจริงๆเลยกะจะวิ่งเพจประมาณสวนรถไฟประมาณวิ่ง4 ครึ่งประมาณเนี้ยครับ
อืมครับผมเพจสี่ครึ่ง
เพจ 4 ครึ่งแต่ พอผมอะพอไปถึงสนามอะผมมีอาการล้าล้ามาก
ครับ
ก็คุยกับแฟนผมก็เลยลดความเร็ววิ่งประมาณเพจ5ถ้วนหรือ5 นิดๆแต่ก็แผนก็คือว่า100โลแรกก็ประมาณ9ชั่วโมงครึ่ง
ครับผม ครับผมครับผม
ใช่ครับก็100โลแรกก็ประมาณ9ชั่วโมงครึ่งจริงครับแต่พอหลังจากนั้นพอช่วงกลางคืนพอ4
ครับผม
ทุ่ม5 ทุ่มแล้วฝนตกแล้วก็มันก็
ครับผมครับครับ
เริ่มวิ่งยากขึ้นแล้วอาการบาดเจ็บผมเจ็บที่ตรง
ครับ
หน้าแข้ง
ครับผม
หน้าแข้งด้านขวาครับวิ่งแล้วเหมือนขาจะหักตลอด
อืม โอ้
ผมก็ต้องบี้บี้บี้ตลอดแล้วก็แบบเหมือนเราแบกเหมือนว่าประเทศไทยแล้วเราวิ่งเขาก็ไปเจอนักวิ่งเขาก็ไทยแลนด์ไทยแลนด์อ่ะแล้วก็เพื่อนร่วมทีม3 คนนะผมก็ต้องแบบ
ครับ ครับหน้าหน้า หน้า ครับ
เต็มที่ยังไงก็ต้องแบบต้อง
ครับ
พยายามเข้มแข็งนะครับเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยว่าเราเข้มแข็งแต่จริงๆแบบผมวิ่งแต่ละก้าวมันขาจะหักตลอดเหมือนแบบนักแข่งใช่ครับผมก็พยายามบี้แต่ผมก็จะบอกแฟนว่า
อืม โอ้ ครับผม
แบบขาแบบแย่มากใช่ใช่ครับ
ครับผมพี่ปุช่วยสรุปหน่อยหลังจากฟังแผนการวิ่งของทั้งสี่คนแล้วอะจริงๆแล้วอะ วิ่งอัลตร้ามันก็หน้างานซะส่วนหนึ่งเนาะใช่ไหมพี่ปูก็มีประสบการณ์สูงเนาะจากฟังทั้งสี่คนแล้วพี่ปูว่าไงครับ
ใช่ครับใช่ ครับ ครับก็ดูแล้วแต่ละแผนเนี่ยมันก็เหมาะกับแต่ละคน
ครับ
นะครับแล้วก็สภาพร่างกายแต่ละคนด้วยนะครับก็
ครับผมครับผม
จากที่ดูมาคือน้องต๊อบมีอาการบาดเจ็บนะครับน้องจอยไขมันน้อยนะครับคนที่พร้อมที่สุดเนี่ยดูจะเหมือนจะเป็น
<laughs>
น้องต่ายนะครับและส่วนน้องจีเองเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจากการไปวิ่งติดต่อกันมาเนี่ย
ใช่ครับ นี่ครับผม เออครับ
อันนี้ก็สำคัญมากนะครับก็คือนักวิ่งเนี่ยที่บอกว่าควรเก็บตัวก่อนสัก
ครับ ครับผม
2 อาทิตย์นี่คิดว่าจะน้อยไป
ครับผมน้อยไปด้วยซ้ำ
นะครับจริงๆควร1 เดือนนะครับแต่ด้วยสภาพของเรานะครับที่ว่ามีการคัดตัวกระชั้นชิด
ครับผม ครับ ครับอืม ครับ
แล้วก็ได้รับข่าวที่อันรวดเร็วใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ก็ทำให้เตรียมตัวไม่ค่อยทัน
ครับ
นะครับ ก็เห็นว่าควรที่จะมีการเตรียมตัวมากกว่านี้
อืม
นะครับ
ครับคือเรื่องบาดเจ็บอะอย่าคิดว่าเป็นแนวหน้าเป็นอะไรแล้วไม่มีนะมีทุกคนแหละครับเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยจะแสดงจะอะไรยังไงนะตลอดเวลาเนี่ยครับนึกถึงอะไรกันบ้าง
ใช่ใช่
นักวิ่งอัลตร้าทั้งหลายอะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบอยู่ในตัวคิดลบกับตัวเอง
มันต้องจบให้ได้อะค่ะ
ต้องจบ
จะนึกถึงแม่ก่อนแม่ผมเสียชีวิตไปแล้ว
โอ้